สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการน้องงูสวยงาม เพื่อประกอบการแสดง งานโฆษณา ถ่ายแบบ หรือเพื่อออกงานอีเวนต์ สร้างความบันเทิง และให้ความรู้ตามโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อละลายพฤติกรรมการกลัวงู และการเผชิญหน้ากับงูอย่างถูกต้อง และปลอดภัย ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้ม หรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397
เอาด้วยเอาด้วย เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาตบมือ <laughs> บ้ายอเหมือนกันนะ เฮ้ยบ้ายอเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พบกับพี่เก่ง
น้องเซ้นต์ค่ะ
ในรายการบ้านงูยิ้มนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ
ส่วนแสดงนะครับของแมวน้ำที่สวนสัตว์นครราชสีมาโอ้อุ๋งอุ๋งอ่ะใช่อุ๋ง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 
อุ๋งอุ๋ง ใช่ไหม
นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเรียกว่าเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนแมวน้ำแห่งแรกขององค์การสวนสัตว์เลย
อ๋อ
โอ้เรียกว่าทุกสวนสัตว์นะครับในประเทศไทย
ประเทศไทย
ขององค์การสวนสัตว์เนี่ยนะครับจะต้องมาฝึกที่นี่
ค่ะ อืม
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของแมวน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสดีๆเราจะขอพี่เขาเนี่ยลงไปเป็นครูฝึกแมวน้ำ
เราจะไปช่วยเขาหรือเราจะไปป่วน
เป็นภาระ
เออ
เป็นภาระไปช่วย
ก็ต้องรอดูใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงของแมวน้ำกันที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วไปดูนะครับว่าถ้าเราไปขออ้อนวอนขอเป็นครูฝึกเนี่ยพี่เขาจะให้ไหมนะครับ
ใช่
ไปชมกันเลยคร
ไปเลยัค่ะ
บ มือมันเป็นคนละทางกันเนี่ย
นั่นดิ ก็ทางนี้ไง
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อสุนทรจองกลางครับเป็นเจ้าหน้าที่ ดูแลอาคารสัตว์เลื้อยคลานนะฮะแล้วก็ส่วนแสดงแมวน้ำด้วยครับ
โอ้ สัตว์เลื้อยคลานกับแมวน้ำพี่มันเหมือนกันตรงไหนพี่มันทำไมเราต้องแบบ
มันไม่คนละทางเลยนะ
ไปสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็แมวน้ำมาลงน้ำด้วยอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ ก็คือผมอะเคยอยู่สัตว์เลื้อยคลานมาก่อนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วผมเคยเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานมาก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วเขา ผู้ใหญ่ครับน่าจะเห็นแววผมหรือเปล่า
ครับ
จริงๆผมไม่มีแววอะไรแล้วครับก็เลยให้เขามอบให้ผมเนี่ยมา
<laughs>
มาเลี้ยงแมวน้ำ
มาเลี้ยงแมวน้ำด้วย
ใช่แล้วก็มาเลี้ยงไม่พอครับ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็ให้ผมมาฝึกด้วย
ฝึกด้วยนะครับ
ใช่ครับก็พลพรรครักจำเอาครับ
โอ
จนฝึก้ได้ประมาณนี้ครับแล้วก็
พี่ เห็นบอกว่าทางสวนสัตว์โคราชเนี่ยเป็นสถานที่เป็นโรงเรียนฝึกแมวน้ำแล้วก็ฝึกครูฝึกบุคลากรออกไปต้องหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นที่แรกและที่เดียวเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ มันเป็นที่แรกในองค์การสวนสัตว์เราอะครับซึ่งองค์การสวนสัตว์เรามีทั้งหมด
ครับ
6-7 แห่ง
โอ้ครับผม
ณตอนนี้ครับ รวมทั้งคชอาณาจักรนะครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็ ฝึกทั้งคนนะครับฝึกทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝึกทั้งแมวน้ำเนี่ยก็มีสวนสัตว์เชียงใหม่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เชียงใหม่ไม่ได้มีการแสดงแมวน้ำแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับก็จะมีสวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ ขอนแก่นอย่างเงี้ยครับ
อืมเอ๊ะพี่ผมสงสัยมากเลยที่เขาบอกแมวน้ำกับสิงโตทะเลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
แมวน้ำกับสิงโตทะเลก็คือชนิดเดียวกันครับ
ชนิดเดียวกัน
ใช่ครับมันคือเป็นแมวน้ำไม่แท้ชนิดหนึ่ง
อ่า อ่า
แมวน้ำไม่แท้มันหมายความว่าไงคะ
ไม่แท้
แมวน้ำไม่แท้ก็คือขาหลังมันนะครับมันจะงอมาข้างหน้าได้ถ้าแมวน้ำไม่แท้นะครับขาหลังมันจะงอมาข้างหน้าได้แบบนี้
อ่า
อ่
อ่
ถ้าเป็น
า
า
แมวน้ำแท้เลยขาหลังมันจะงอไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็จะให้สังเกตง่ายๆครับเวลามันเดินอยู่บนบกอะครับ
อ่าฮะ
ถ้าแมวน้ำแท้มันจะเดินสองขาหน้า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแมวน้ำไม่แท้ครับมันจะเดินสองขาหน้าก็ได้หรือว่ามันจะเดินสี่ขาก็ได้
อ่าฮะ อืม
ข้อดีของแมวน้ำกลุ่มนี้ก็คือมันสามารถปีนป่ายโขดหินได้ดีในระดับหนึ่งเนื่องจากมันงอข้างหน้าได้งอขาหลังได้ไงครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าถ้าแมวน้ำแท้เลยอ่ะ มันจะเหมาะกับอยู่ในน้ำมากกว่า
อ๋อ
มันจะเร็วกว่าคล่องกว่าอะไรประมาณนี้
ครับครับแล้วก็มันที่หูด้วยไหมฮะเขาสังเกตที่หูด้วยปะ
ใช่ครับถ้าแมวน้ำแท้จะไม่มีใบหูครับ
ฮะฮะที่หู อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าแมวน้ำไม่แท้พวกนี้ครับมันจะมีใบหูโผล่ออกมาเห็นอย่าง
อืม
โอ้มีหูมีหูอันที่เขาเรียกสิงโตทะเล
ชัดเจน ใช่ครับ ใช่
สิงโตทะเลก็คือแมวน้ำไม่แท้
ใช่ชนิดหนึ่งครับ
ชนิดหนึ่งอ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือสิงโตทะเลแล้วอุ๋งเนี่ยอุ๋งอุ๋งนี่คืออะไร
อุ๋งอะ
อุ๋งอุ๋ง
อุ๋งอุ๋งไม่มีห
<laughs> อุ๋งอุ๋งมันไม่มีหูมัน
ู
อ๋อ
ก็ต้องเป็น
ใช่
แมวน้ำ
แมวน้ำแมวน้ำเออแมวน้ำแมวน้ำมันก็จะว่าอย่างเงี้ย
แมวน้ำแท้ครับแมวน้ำแท้ อ่าอ่าอ่า
<laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เพนกวินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ่า ซึ่งแมวน้ำมันแบ่งออกเป็น3กลุ่มอะครับก็คือจะมีวอลรัส
ครับครับ อ่าฮะ
แมวน้ำแท้กับไม่แท้นี่แหละครับ3กลุ่ม
อ่าที่มีเขี้ยว
อืมครับผมแล้ววันนี้นะครับน้องเซนเขาอยากจะมาเป็นครูฝึกนะครับ
ค่ะ
แมวน้ำนะครับพี่ได้ไหมครับอ้อนวอนก่อนอ้อนวอน
อ่า ได้ครับได้ครับ
<laughs> ต้องอ้อนวอนนะต้องอ้อนไม่ใช่ง่ายๆนะ
ถ้า อ่า อ่า
ที่จะมาเป็นครูฝึกเนี่ยเออ
ใช่
ครับ
ต้องแบบ เรียกว่าเป็นอาจารย์เลยนะเนี่ยเออต้องรับตัว
คารวะท่านอาจารย์ค่ะ
ติดเออ
เคย ต้องถามว่าเคยมีพื้นฐานการฝึกสัตว์มาบ้างไหมครับ
ฝึกสัตว์เหรอ
แมว
อย่างเช่นฝึกหมาฝึกแมวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าฝึกสัตว์อะไรก็ได้ครับ
ฝึกแมว
ฝึกงูได้ไหมคะ
ได้ เพราะว่าถ้ามีพื้นฐานตรงนั้นนะครับ มันก็จะฝึกพวกเนี้ย มันก็จะ เร็วไปอีก step หนึ่งเพราะว่าเรามีพื้นฐานเรื่อง การฝึกสัตว์มาบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่สิ่งสำคัญมากก็คือ คุณใจรักหรือเปล่า
โอ
อันนี้
ต้องมี
้
สำคัญที่สุด
ความอดทนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เชี่ยวชาญค่ะ
ครับ
การที่เราจะไปฝึกครั้งนี้นะครับแล้วเราก็มีการอบรมมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับให้รู้พฤติกรรมของมันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับการฝึกแมวน้ำของน้องเซ้นและพี่เก่งกันครับผม
ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ไปเลยค่ะ
มาเลยครับ ตอนนี้นะครับพี่แดงนะครับก็พาพี่เก่งกับน้องเซ้นนะครับลงมาถึงจุดแสดงแมวน้ำนะครับ
ค่ะ โอ
ครับผม
โอ้
้ตื่นเต้นน่ะ
แล้ว พี่แดงครับแล้ววันนี้จะให้น้องเซ้นทำอะไรครับแล้วก็น้องแมวน้ำนี่ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ อ่า ชื่อพี่อ้วนครับ
พี่อ้วนครับพี่อ้วนสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวน้อง
สวัสดีครับ
ดูพฤติกรรมของครูฝึกอะครับว่า
ครับ
เขาใช้น้ำเสียงแบบไหน แล้วก็ใช้ภาษากายอะครับ แบบไหนครับลองสังเกตดูนะครับ
ครับ อ่าฮะ โอ้เก่งมากเลย อันนี้คือเวลาเขาทำอะไรได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็ให้รางวัลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่า
จะเป็นตัวกระตุ้นเขา ครับ
แล้วมีไหมเวลาเขาดื้อแล้วพี่ฟาดเขาอะมีไหม
ไม่ไม่ครับไม่ มันจะเป็นในเรื่องของอาหารครับ
<laughs> อ่าฮะ
ถ้าเขาดื้ออาหารเขาก็จะน้อยลง
อ๋อ
ทำถึงจะได้กิน
อ๋อคืออันนี้คือเขาทำพฤติกรรมในธรรมชาติของเขาแต่เรามาดัดเขาเรียกว่าอะไรนะมาเสริมดัดแปลง
ใช่
แล้วโดยการถ้าเขาทำเราก็ให้อาหารถูกไหมครับถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
อืม
ทำดีแล้วจะได้ดี
ทำดีแล้วดีเหมือนน้องเซนเนี่ยถ้าสอบได้ที่เลขสูงๆก็จะได้รางวัลอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ใช่ ทำดีได้ดีถูกต้องครับ
<laughs> ใช่ไหมอ่าฮะใช่ไหมอ้วนโอ้ยเก่ง อย่างนี้ก็ให้รางวัล
ให้รางวัลนะอาจจะไม่ต้องให้เยอะมากก็ได้ครับก็
ครับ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 
แล้วรางวัลเขาคืออะไรอะคะ
เป็น ปลาครับ ปลาทูครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะถูกหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อใช้ในการฝึกการแสดงเนี่ย มันจะได้แบบ ไม่ต้องอิ่มมากอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ พี่ครับเดี๋ยวผมนึกว่าแมวน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบ เรียบๆเนาะ
ไม่ใช่ครับ
เรียบๆเหมือนโลมาเนาะจริงๆแล้วมันเป็นขนนะ
ใช่ครับ ขนครับ
ขนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขนตลอดตัวเลยนะฮะขนตลอดตัว
ใช่ครับ
แล้วพี่แล้วถ้าเกิดมันอยู่แห้งๆเนี่ยมันจะฟูเหมือนแมวไหมพี่ขนฟูฟูฟูเหมือนกันใช่ไหมฮะอ่าอ๋อ
ฟูครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คืออันนี้ก็เหมือนเปลี่ยนเปียกน้ำไป
เอาเรา ใช่ครับแล้วเราให้เจ้าหน้าที่ ของเราลองฝึกท่าอื่นดูครับ
อ่าลอง
ลองสังเกตนะครับ สังเกตพฤติกรรม
อ่าลอง
ของครูฝึกอะครับ
อ่าคืออันนี้เขาเห็นคนมีเป็นเพื่อนใช่ไหมฮะ เป็นเพื่อนเป็น
อ่า
เขาจะไม่ค่อยสนใจ
ใช่
อ่า
เขาจะไม่ค่อยสนใจคนอื่น
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาจะเน้นที่ครูฝึกอย่าง
ครูฝึกอย่างเดียวแล้วถ้าเราเปลี่ยนครูฝึกอย่างเงี้ยโดยการแบบเสื้อคนละสีหรืออะไรมีผลอะไรไหมครับเนี่ย
ใช่
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีผลอ๋อ
อ่ะพี่หมูลองให้ลองทำอย่างอื่นดูครับอ่ะเราลองเล่นฮูลาฮูป
แล้วเขาก็จำครูฝึกได้ อ่า
เราเล่นฮูลาฮูป
อ่า
จะสังเกตนะครับ เวลาครูฝึกเขาเดินไปไหนเขาก็จะบอกไว้ว่า stay ก็คือให้อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยครับ
ผมเห็นน้องเขาเล่นฮูลาฮูปเนี่ยผมอยากให้น้องเซ้นต์เนี่ยมาเต้นฮูลาฮูปแข่งกับน้องได้ไหมครับเนี่ยได้ไหมเอาให้เต้นไหวไหมลูกไหวไหม แข่งกัน ตบมือก่อนไหมต้องทำความรู้จักกันก่อนไหมตบมือ เจน เพลงต้องว่าเพลง จังหวะฮะ ลีลาจะสู้เขาได้เปล่าลีลาสู้ได้น้องอ้วนได้เปล่า อ้วน แต่พ่ออยู่ตรงไหนวะ นั่งดูแล้วกันนั่งดู นั่งดู นั่งดูนั่งดูนั่งดู
กลัวแล้วเนี่ย
อ่ะอ้วนดูอ้วนดูก่อนเลยดูลีลาก่อนดูลีลาน้องเซ้นก่อนเลยดูนี่ว้าเป็นไงเล่า ทำได้เปล่าทำได้เปล่าชูมือชูมือ หมุนตัวหมุนตัว ได้ไหมได้ไหมอ้วนได้ไหมอ้วน เอ็นน่ะ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย เออเออเออ เออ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  เออ เออ เอออัพด้วยเว้ยอัพด้วยเว้ย เออเออโอ้โห ไม่ธรรมดา
สำหรับบริษัทห้างร้าน หรือผู้ประกอบการท่านใด ที่สนใจต้องการนำ character ตัวการ์ตูน บ้านงูยิ้มตูน ไปประกอบสินค้าโฆษณาโลโก้ หรือเพื่อประกอบสื่อการเรียนรู้แอนิเมชันของเล่น ติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้มตูน หรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397
อัพด้วยเว้ยอัพด้วยเว้ย เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดา เออ เออเอออ่ะโอ้ เก่งโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เหนื่อยเลยอะ
เออ
โอ้ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
เข้ามาอีกครับ
เข้าไว้สั่งเข้าไว้
มันอ้าปากไม่เป็นไรครับอ้าปากไม่เป็นไร
ไอ้นี้ต้องยื่นยังไงครับเนี่ย
โยนไปเลยครับ
ใกล้ได้ใกล้ได้เราก็อย่างนี้ได้เลยครับปล่อยได้เลยเขาจะไม่งับ
เขาไม่งับใช่ไหมเขาไม่งับ
สั่งครับสั่งเลยบอกเขานิดนึงครับ stay kiss ก็ได้ครับ no เบาๆพี่อ้วนแกเนี่ย
เก่งนี่นะเก่งนี่นะ ตบมือได้ไหมตบมือเดี๋ยวคิดก่อนให้รางวัลก่อน
ตบมือสั่งไงนะคะ
อย่างนี้เราสั่งนี้ก็ได้
ตบดังด้วยตบดังด้วย
ให้อีกครับให้อีกครับ
ให้อีกให้อีก
2-3 ชิ้น
ตบมือ <laughs> บ้ายอเหมือนกันนะ เฮ้ยบ้ายอเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่มจะบ้ายอแล้ว
บ้ายอ
ได้กินนะ ลองให้ทำอย่างอื่นดูครับ
อะไรดีอะ อะไรดีอะ
ลองบอกเขาดิครับ ไม่นะครับ ถ้าเราบอกให้เขาทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วถ้าเขาไม่ทำตามก็ต้องเอาให้ได้ครับ ห้ามให้อาหารฮะ
เราสั่งโนไปด้วย
no no
no no
รู้ว่ามันไม่ถูกครับ
up up up
ไม่เข้าใจ
ท่าหนูถูกไหมคะต้องทำท่าไง
ดูใหม่ดูใหม่อีกรอบ
เตะเตะวันเตะวันเตะวัน up up up
โอ้
เตะเตะเตะ
บางทีฟังแค่เสียงอย่างเดียวอ่ะเขาไม่เข้าใจครับเพราะว่าดูเขาดูลีลาของครูฝึกด้วยสั่ง up ก็จริงฮะแต่ว่าครูฝึกเหมือนสื่อสารอีกแบบหนึ่งอ่ะเขาก็เลยสับสน
อ๋อ
เมื่อกี้เขาทำหานะครับเดี๋ยวคิดว่าให้ปรบมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีนะเขาทำหน้างงๆมึนๆ
ใช่ฮะการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ที่เขาทำเข้าใจไหม
เข้าใจไหมไม่
เข้าใจไหม เข้าใจ
แล้วเขาตอบคำถามเราได้ยังไงคะน้ำเสียง
คือเราอยากให้เขาส่ายหัวมันก็จะมีสัญลักษณ์มือของเรา
ใช่ ตอนที่เราฝึกอะครับ มันจะเสียงเงียบๆแบบเนี้ย
ครับ
สัตว์จะมีสมาธิในการฟังในการดูได้ดีมากแต่ว่าตอนแสดงครับเสียงมันจะอื้ออึงไปหมดเลยทั้งเสียงคนบรรยายทั้งเสียงนักท่องเที่ยวที่ดังอื้ออึงเพราะฉะนั้นแค่ฟังเสียงอย่างเดียวเขาไม่เข้าใจต้องใช้ภาษากายช่วยครับ เพื่อให้เขาได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอีก
ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมห้างร้านผู้ประกอบการท่านใดถูกใจคลิปรายการต้องการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์โฆษณาสถานที่และสินค้าหรือสนใจทำ content เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์สถานที่ของท่านติดต่อพี่เก่งได้ทางเพจบ้านงูยิ้มหรือเบอร์โทรศัพท์ 0814884397 หรือสนับสนุนได้โดยตรงที่เบอร์บัญชีหรือ QR Code ที่ให้ไว้ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรายการต่อๆไปขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่แดงนะครับรวมถึงพี่เมธีน้องอ้วนด้วยครับที่เรียกว่ามาเป็นครูฝึกให้น้องเซ้นต์นะครับได้ ฝึกแมวน้ำนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตหนูเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ้วนขอบคุณก่อนอ้วนขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณก่อน
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปรายการของเรานะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดอะไรก็ได้ทุกกด <laughs> ทุกกดนะครับแล้วก็ติดตามคลิปของเราต่อๆไปสำหรับวันนี้นะครับพี่เก่งน้องเซ้นต์นะครับรวมถึงทีมงานสวนสัตว์โคราชหรือสวนสัตว์นครราชสีมานะครับน้องอ้วนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ